สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งใน EP ที่ 6 สำหรับในคลิปนี้เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการบันทึกเงินทดรองจ่ายว่า สามารถบันทึกอย่างไรได้บ้าง พร้อมแล้วเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ขออนุญาตทำเป็นเคสตัวอย่างนะคะ โดยสมมุติว่าทางโครงการจะมีการจัดกิจกรรม และได้มีการจัดทำเอกสารยืมเงินทดรองจ่าย เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 250,000 บาท และมีการจัดทำเอกสารขออนุมัติเบิกจ่าย และรับเงินที่ขอเบิกเรียบร้อยแล้ว เราจะมาทำการบันทึกข้อมูลลงในสมุดรายวันรับจ่าย โดยเริ่มจากการบันทึกวันที่ 7 ตุลาคม 2565 เลขที่เอกสาร ย65-003 และบันทึกคำอธิบายว่า ยืมเงินเพื่อจัดกิจกรรมการค้นหาและคัดกรองนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย เสร็จแล้วในช่องถอนเงินธนาคารเราจะบันทึกยอด 250,000 บาท และในช่อง ลูกหนี้เงินยืมทดรองจ่าย ให้บันทึกยอดเงิน 250,000 บาท เพียงเท่านี้การบันทึกยืมเงินทดรองจ่ายก็เสร็จเรียบร้อย ถัดมาเราจะสมมุติว่าทางโครงการได้มีการจัดกิจกรรมเสร็จสิ้นแล้ว และในวันที่ 19 ตุลาคม 2565 ได้มีการนำเอกสารค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงมาเคลียร์เงินยืม ซึ่งพบว่ามียอดรายจ่ายสูงกว่ายอดเงินที่เราขอยืมไป โดยรายจ่ายทั้งหมดคือ 260,000 บาท สูงกว่าจำนวนเงินที่ขอเบิกไป 250,000 อยู่จำนวน 10,000 บาท ให้เราบันทึกรายละเอียดของค่าใช้จ่ายโดยแยกตามแต่ละประเภทคือ วันที่ 19 ตุลาคม 2565 เลขที่เอกสารจะ 65-004 คำอธิบาย จ่ายค่าเดินทางรถบัส 2 วัน วันละ 25,000 บาท สำหรับรหัสงบประมาณสามารถดูได้จากชีตสรุปการใช้จ่ายงบประมาณ โดยกิจกรรมที่เรากำลังบันทึกอยู่ในกิจกรรมที่ 1.02 ให้เราบันทึกเลข 1.02 และในช่องหมวดค่าใช้จ่ายให้คลิกเลือกค่าเดินทาง เสร็จแล้วให้เราไปที่ช่อง ลูกหนี้เงินยืมทดรองจ่าย เราจะทำการบันทึกยอดลบ 50,000 บาท เมื่อบันทึกแล้วจะสังเกตเห็นว่า เรามียืมเงินมาทั้งสิ้น 250,000 บาท เมื่อหักค่าเดินทาง 50,000 บาท จะเห็นยอดคงเหลือด้านล่าง 200,000 บาท เนื่องจากรายการดังกล่าวเป็นรายจ่ายของโครงการให้บันทึก 50,000 บาทลงในช่องรายจ่าย ขออนุญาตเปิดข้อมูลเพื่อบันทึกรายการถัดไป รายการถัดไปคือค่าที่พัก ให้ทำการบันทึกค่าที่พัก ลงในสมุดรายวันสำหรับวันที่และเลขที่เอกสารเป็นข้อมูลเดิม ดังนั้นทางทีมจะใช้วิธีการ Copy ข้อมูลมาวาง สำหรับรหัสส่งประมาณจะเป็นรหัสเดิมเช่นกัน เสร็จแล้วที่ช่องหมวดค่าใช้จ่ายให้เลือกไปที่ค่าเช่าที่พัก จากนั้นไปที่ช่อง ลูกหนี้เงินยืมทดรองจ่าย ในเคสนี้จะสมมุติว่ารายจ่ายสูงกว่าเงินที่ขอยืมไว้เพื่อให้เป็นเคสรายจ่ายสูงกว่าเงินยืม บันทึกยอดลบ 160,000 บาท เสร็จแล้วเราจะไปบันทึกยอดรายจ่าย 160,000 บาท เราจะทำการบันทึกรายการสุดท้ายโดยวันที่และเลขที่เอกสารยังเหมือนเดิม ทางทีมก็จะดำเนินการ Copy ข้อมูลมาใช้งาน จากนั้นทางทีมจะบันทึกเป็นค่าตอบแทนการประชุม ทำการบันทึกรหัสงบประมาณ 1.02 ไปที่ช่องหมวดค่าใช้จ่าย คลิกเลือกรายการ ค่าตอบแทนผู้เข้าร่วมการประชุม จากนั้นไปที่ช่อง ลูกหนี้เงินยืมทดรองจ่าย รายจ่ายของเราคือ 50,000 บาท ให้ทำการบันทึกลบ 50,000 บาท เมื่อบันทึกแล้วจะเห็นว่ายอดเงินรวมด้านล่าง ติดลบ 10,000 บาท ซึ่งเป็นการบันทึกที่ไม่ถูกต้องเนื่องจากเรายืมเงินมาเพียง 250,000 บาท แต่รายจ่ายจริงที่เกิดขึ้นคือ 260,000 บาท แสดงว่าเราจะต้องหาเงินมาเพิ่ม 10,000 บาท โดยอาจเป็นการสำรองจ่ายไปก่อน สมมุติว่าเราได้สำรองจ่ายไปก่อนให้บันทึกในช่องเจ้าหนี้ 10,000 บาท และดำเนินการแก้ไขช่องลูกหนี้เงินยืมโดยบันทึกเหลือเพียงลบ 40,000 บาท เสร็จแล้วเราก็จะไปที่ช่องรายจ่ายทำการบันทึกรายจ่ายจำนวน 50,000 บาท หรือทางผู้ดำเนินงานอาจมีการขออนุมัติเบิกเงินเพิ่มเติมก็สามารถทำได้เช่นกัน โดยเปลี่ยนการบันทึกยอด 10,000 บาท ไว้ที่ช่องถอนเงินธนาคาร เพียงเท่านี้การเคลียร์เงินยืมทดรองจ่ายก็จะเสร็จเรียบร้อย แต่สำหรับในเคสนี้ขอใช้วิธีการสำรองจ่ายแทน เราจะมาลองดูในเคสถัดไปจะเป็นเคสมีเงินสดคงเหลือ โดยในการบันทึกข้อมูลต่างๆ จะมีการบันทึกข้อมูลที่คล้ายๆกัน โดยเป็นการบันทึกรายการที่มีการยืมเงินทดรองจ่ายลงในสมุดรายวัน เสร็จแล้วเมื่อมีการดำเนินการจัดกิจกรรมเรียบร้อย ก็จะมีการนำเอกสารมาเคลียร์เงินยืม ดังนั้นทางทีมจึงขออนุญาตเร่งความเร็วไปที่ขั้นตอน การเคลียร์เงินยืมทดรองจ่ายในขั้นตอนสุดท้ายเพื่อความรวดเร็ว รายการค่าที่พักจำนวน 100,000 บาท บันทึกเคลียร์ลูกหนี้เงินยืมทดรองจ่ายลบ 100,000 บาท จะเห็นได้ว่ามียอดเงินคงเหลือจำนวน 20,000 บาท โดยยอด 20,000 บาทเรามีการคืนเป็นเงินสด แนะนำให้ใช้วิธีฝากเข้าบัญชีธนาคาร ทำการบันทึกวันที่ เลขที่เอกสาร และบันทึกคำอธิบาย คืนเงินยืมคงเหลือ ไปที่ช่องฝากเงินธนาคารบันทึกจำนวนเงิน 20,000 บาท และบันทึกลบ 20,000 บาทที่ช่องลูกหนี้เงินยืมทดรองจ่าย เพียงเท่านี้การบันทึกเกี่ยวกับการเบิกเงินยืม และการเคลียร์เงินยืมทดรองจ่าย ก็เสร็จเรียบร้อย เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ